ดูคลิปของตัวเองนะคะ เดี๋ยวพี่ถ่ายไว้ให้อยู่ นิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วจะไปไหนกันต่อจ๊ะ ไปทานข้าวกันไหม มันมีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่สกลนคร ออกจากบ้านตอนกี่โมงคะ อ๋อ แต่ว่ามาถึงเลทอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ เขาทำทางเหรอคะ มันมีทำทางไหมจ๊ะ ทำทางเยอะไหมจ๊ะ นิดเดียวค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เก่งมากๆแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราเอาออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ตัดเสร็จแล้ว อ่ะ พี่เข้าใจ พี่ให้หายใจ อันนี้เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ เป็นปี
โอ้ยเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านจ้าเพิ่นไปอยู่เมืองนอก
ค่ะ แต่ว่าอยู่ อยู่ที่นู่นก็ไม่ได้ตัดเลยเหรอคะ อยู่ประเทศอะไรคะ อะไรนะ อยู่ฟิลิปปินส์ โอ้ แต่คนฟิลิปปินส์ทำเล็บเยอะเหมือนกันนะคะ
น้องเป็นคนขี้กลัวค่ะ กว่าจะทำใจได้มานี่ก็หลายวันอยู่
อ๋อ อ่ะ โอเค ตัดเสร็จแล้วเหลือเอาออกค่ะ หายใจเข้าลึกๆ อ่ะ ทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะคะ นั่งตรงนี้ได้เลย โอเค นั่งไกลไปไหมคะ มองไม่เห็นนะ
โดนมัน
ไม่อยากได้กำลังใจเหรอคะ ไม่ แต่เดี๋ยวกำลังใจเรามาเยอะมากเลยนะ งั้นพี่เอาออกแล้วนะ พี่ขอฮึบเดียว โอเคไหมคะ
เดียว
ใช่ นับ หนึ่ง สอง สาม ออกเลย โอเคไหม โอเค ถ้างั้นพี่ตัดแล้วนะ สู้ๆนะคะ พี่ขอตำแหน่งนิดนึงค่ะ อันนี้เจ็บนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
ออกแล้ว
นี่
มีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมคะ
มีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหม ต้องถามกลับว่าจะตัดเล็บเหมือนเดิมไหม หลายคนที่ถามว่าตัดออกแล้วจะเป็นอีกไหม ตัดออกแล้วจะกลับมาเป็นอีกหรือเปล่า ต้องถามกลับว่าตัดออกแล้วอ่ะจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าตัดเล็บผิดวิธี
ไปตัดที่ร้านดีกว่า
อ๋อ มันจริงๆไม่ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ แค่ตัดเล็บให้ถูกวิธี ตัดเล็บให้ตรง ตัดเล็บแล้วต้องตะไบ อ่า ต้องรีเช็คทุกครั้ง ไม่ให้มันมีมุม อย่างของน้องเนี่ย ตัดเล็บมาไม่ถูกวิธี ตัดเข้าบ้าง ตัดไม่เข้าบ้าง ข้างนี้ตัดข้างนู้นไม่ได้ตัดอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งสกปรกที่เข้าไป เช่นดินฝุ่น มัน มัน มันจะบอกว่ามันเข้า เข้าเป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน เพราะเราใส่รองเท้าแตะใช่ไหมคะ ต่อให้คนใส่ถุงเท้า หรือใส่รองเท้าผ้าใบก็เข้า เดี๋ยวเราก็เอาออก ก็แค่นั้นเอง แต่บางคน
ตอนที่เป็นคือต้องใส่ผ้าใบทุกวันเพราะว่าไปทำงาน
อ๋อ ก็อย่างที่บอกถ้าตัดเล็บให้ถูกวิธี มันก็จะลดการเป็นได้ แต่ในกรณีบางท่าน เอ่อ เล็บม้วน เล็บงอ อย่างเงี้ย อ่ะ ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป แต่โดยส่วนใหญ่สำหรับเคสน้องคือตัดเล็บผิดวิธี หาต้นเหตุให้เจอก่อนค่ะว่าเราเป็นเพราะอะไร ถ้าเราเจอแล้วเราจะได้แก้ไขให้ถูก นี่ ใหญ่มากจริงๆค่ะ <laughs> เลี้ยงไว้มานานแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ถุงกลับบ้านให้นะคะ จะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่เอาหรอ เราอยู่กับเขามาตั้งนานนะ อ่ะ ถอยหลังกลับให้พี่หน่อยจ้ะ หนูจะมาทิ้งเขาอย่างนี้ง่ายๆเลยเหรอคะ ไม่ว่าตอนไหนเล็บยาวตัดเล็บให้ถูกวิธี วิธีการตัดเล็บถูกวิธีอยู่ในโพสต์หน้าเพจนะคะ กดเข้าไปเลยตรงปักหมุด ตรงที่มันเป็นแผนที่อะค่ะ แล้วกดเข้าไปในคอมเมนต์มันจะมีอยู่ ตัดเล็บตอนไหนเปิดเข้าไปดูตอนนั้นได้เลย พี่โพสต์ไว้ให้แล้ว เพราะว่าบอกไปตอนนี้เดี๋ยวลืม แล้วก็บางทีหลายๆท่านอยากรู้วิธีการตัดเล็บที่ถูกวิธีเป็นยังไง กดเข้าไปดูแล้วก็ตัดตามนั้นได้เลย จะช่วยลดการเป็นได้เยอะเลย อันนี้ไม่ค่อยมีเลือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ยาให้ อันนี้แสบนิดนึง อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อของรัสเซีย ยาฆ่าเชื้อทุกชนิดแสบอยู่นะจ๊ะ จึ๊บจึ๊บ อย่างที่บอกเดี๋ยวอันนี้ห่อให้นะจ๊ะ นิดนึงค่ะ หายแล้วหายแล้ว
สบายแล้วค่ะ
สวงบาจ้า
เออ
สวงอยู่เนาะ เก่งแล้ว นิดนึงนะคะ อันนี้ตัวที่สองค่ะ ใส่ยาฆ่าเชื้ออีกเหมือนกัน ยาฆ่าเชื้อ ยาทุกชนิดใส่ให้เสร็จตั้งแต่ที่ร้าน เพราะฉะนั้นลูกค้ากลับบ้านไป เอ่อ ล้างแผลด้วยน้ำเกลืออย่างเดียว ด้วยน้ำเกลืออย่างเดียวนะคะ แล้วรีดให้แห้งๆ แค่นั้นพอเลย ล้างแผลดีสองวันหายค่ะ อันนี้ ยาฆ่าเชื้อ อันนี้เป็นของเวียดนาม เราจัดการให้เสร็จที่ร้านเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไป อ๋อ เดี๋ยวแวะร้านขายยาก่อน อ่า ไปซื้อยาก่อน อะไรอย่างเงี้ย เราจัดการให้มันจบที่ร้านเราเลยค่ะ นิดนึงนะคะ เวลาล้างแผลรีดออกมาให้แห้งๆ ให้สะอาดเลยนะคะ อ่า พี่จับอีกรอบหนึ่ง
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกให้ก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ มันไม่เจ็บแล้วจ้ะ นิดนึงนะจ๊ะ เอาเนื้อตายออกให้ก่อนจ้ะ จึ๊บ หายแล้วหายแล้ว พี่แมวค่ะ ขอถุงยาโรงพยาบาลกรุงเทพหน่อยค่ะ อันนี้เป็น first aid ของอเมริกานะคะ ลดปวด ลดบวม ตรงๆให้ช่างหน่อยจ้ะ โอเค งั้นไม่ตัดละ หายไหมคะ ไม่เจ็บแล้ว โอเค เดี๋ยวช่างพันแผลให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ